แล้วนี่แกนัดหมออีกทีเมื่อไหร่
อาทิตย์หน้า ไม่รู้จะนัดไปทำไมเสียเงินไปเป็นแสนๆแล้วนะ รู้อย่างนี้ทำประกันไว้บ้างดีกว่า
แกต้องทำเอาไว้บ้างนะขนาดฉันกับฟ้าไม่ค่อยมีเงินอ่ะเรายังต้องเจียดเงินมาไว้ทำประกันเลย
ที่ผมให้คุณทำประกันให้ผมไว้อะคุณทำให้หรือยัง
ยังเลยค่ะ ทำไมต้องทำด้วยคะเรามีเงินนะคะนะเราไม่เหมือนกันกับฟ้า คุณหาเงินปีหนึ่งได้เป็นล้านเราอยู่คนละสถานะกับเขานะ
ทำไว้ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเลย
ไร้สาระ ทำไมต้องเอาเงินไปจ่ายประกันอะไรแบบนั้นด้วย ไม่ทำให้โง่หรอก เดี๋ยวให้เด็กเอาน้ำแร่มาให้นะคะ ป้าหมูจ้าน้ำแร่2 แก้วจ้า ฝากบอกคุณนัทด้วยว่ามีเพื่อนมาเยี่ยม เดี๋ยวเชิญตามสบายนะคะฟางต้องขอตัวก่อนนะคะพอดีนัดเพื่อนทานข้าวไว้แล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อด้วยค่ะเพื่อนนัดไม่ได้ค่ะ ขอตัวนะคะ
ค่ะ อืม กินน้ำแร่ด้วยอะกัน
ไอ้นัทมันเป็นผู้บริหารเงินเดือนมันเป็นแสนๆเชียวนะ
ไอ้กัน
ไงเพื่อนนี่แกเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยว่ะ ขอบใจมากแล้วเว้ยที่มาเยี่ยม
นี่ ฟ้าเอาขนมจากที่ร้านมาเยี่ยมได้ค่ะ
ขอบใจมากนะครับ กำลังอยากกินขนมหวานอยู่พอดีเลย
<laughs> นี่ฉันไม่ได้เจอเมียแกนานนี่เมียแกยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
โห ไม่สวยได้ยังไงวะไม่รู้เสียค่าโบท็อกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนี่ย ไม่ทำบ้างกับเราอ่ะ
ไม่เอาฟ้าอบขนมอยู่เดี๋ยวโบท็อกก็ละลายหมด
<laughs> แล้วนี่แกนัดหมออีกทีเมื่อไหร่
อาทิตย์หน้า ไม่รู้จะนัดไปทำไมไอ้หมอพวกนี้ก็ชอบเก็บเงินแพงๆนี่ก็ไปนอนโรงพยาบาลมาเสียเงินไปเป็นแสนๆแล้วนะ รู้อย่างนี้ทำประกันไว้บ้างดีกว่า
แกต้องทำเอาไว้บ้างนะขนาดฉันกับฟ้าไม่ค่อยมีเงินอ่ะเรายังต้องเจียดเงินมาไว้ทำประกันเลย
มันช่วยลดหย่อนภาษีได้ค่ะ
<laughs> ฟ้าเขาชอบวางแผนอ่ะจับโน่นมาโยงนี่อะไรที่ประหยัดแล้วก็คุ้มนะฟ้าเขาจัดเรียบ
งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวให้ฟาร์มไปจัดการให้บ้างดีกว่า
นี่ขนาดไม่ได้ทำประกัน มันยังมีเงินจ่ายโรงพยาบาลเอกชนเลย เพื่อนผมมันต้องรวยขนาดไหนกันนะ
แล้วก็มีเงินให้เมียไปช้อปปิ้งกับทำหน้าด้วย
ขอโทษแล้วกันนะ ที่ผมไม่ได้มีแบบเขาอ่ะ
ฟ้าไม่ได้ว่าคุณ คุณจะหงุดหงิดใส่ฟ้าทำไมเนี่ย นี่ คุณน่ะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นสิคะ ฟ้าว่าเราสามารถหาเงินได้6 หลักเหมือนกันนะ ถ้าเราขยันอะ
ด้วยร้านอาหารเล็กๆแบบนั้นอ่ะนะ แล้วไอ้ขนมที่คุณขายอ่ะมันจะได้สักเท่าไหร่กัน
พักกลางน้ำเลยอะ โอ้ นัดมานี่ค่ะมานั่งนี่
นี่ คุณมีอะไรเหรอฟาง
ฟังอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนอะ
แล้วจะไปเมื่อไหร่อะ
อาทิตย์หน้าค่ะ
แต่เดือนนี้ผมเพิ่งไปนอนโรงพยาบาลมานะ หมดเงินไปหลายบาทเลย
หมายความว่าคุณจะไม่ให้ฟังไปเหรอคะ คนเขาจะนินทาได้นะว่าคุณถังแตกอะอายเขาตายเลย
แล้ว ที่ผมให้คุณทำประกันให้ผมไว้อะคุณทำให้หรือยัง
ยังเลยค่ะ ทำไมต้องทำด้วยคะเรามีเงินนะคะนั้นเราไม่เหมือนกันกับฟ้า คุณหาเงินปีหนึ่งได้เป็นล้านเสียภาษีครั้งหนึ่งเป็นแสนอะเราอยู่คนละสถานะกับเขานะ
แต่อนาคตมันก็ไม่แน่นอนนี่ ทำไว้ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเลย
ก็ได้ เดี๋ยวฟางทำไว้ให้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณโอนเงินมาให้ฟางก่อนนะฟางต้องไปจองตั๋วกับจองที่พักอะ แล้วก็ขอ pocket money ด้วยนะคะ สัก 300,000 ก็พอค่ะ
ฟางแบบนี้รายจ่ายเดือนนี้ไม่ปาเข้าไปเป็นล้านเลยเหรอ
ก็คุณไม่ดูแลสุขภาพเองนี่คะ
ก็ผมจะนอนโรงพยาบาลรัฐคุณก็ไม่ให้ผมนอนอ่ะ
ระดับผู้บริหารอย่างคุณจะนอนโรงพยาบาลรัฐได้ไง ต่อไปคุณก็ดูแลสุขภาพก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลอีกอ่ะ รวมๆทั้งหมดก็ 500,000 ค่ะ นี่เอาหน่านะเดี๋ยวสิ้นเดือนก็มีเงินเข้าบัญชีคุณอีกไง ขอบคุณค่ะ
แล้ว คุณจะไปไหนอีกอะ
ไปเอากระเป๋าใบใหม่ค่ะ
ว่ายังไง จะไปเจอตอนนี้เลยเหรอ ได้ไปเจอกัน
ใครคะ
ไอ้นนท์น่ะ มันชวนผมไปตีกอล์ฟ มันบอกว่าที่นั่นมีร้านอาหารไฟน์ไดนิ่ง คุณจะไปด้วยกันไหมล่ะ
ฝ่ายไดนิ่งจะไม่ไปได้ไงคะ
ไม่รู้จะต้องหมดเงินอีกเท่าไหร่อะ
เอาน่าเพื่อนกลุ่มนี้มีแต่คนรวยๆนี่คบไว้ก็ไม่เสียหายหรอก ถ้างั้นเดี๋ยวฟังไปเอากระเป๋าก่อนแล้วเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ จะได้อวดกระเป๋าใหม่ด้วยอ่ะ ไปนะ
กัน วันนี้ลูกค้าประจำอ่ะเขาสั่งขนมล็อตใหญ่เลยนะเขาบอกว่าเขาอยากขยายร้านและเพิ่มโซนคาเฟ่เขาอยากจะมีขนมเอาไว้เต็มตู้ตลอดเวลา
แต่ละคนนี่รวยๆกันจังเลยนะ เมื่อไหร่เราจะรวยแบบนั้นบ้าง
อืม ฟ้าว่า เราขยายร้านอาหารเราดีไหม
มันจะเพิ่มยอดขายได้จริงเหรอ
หาลูกค้ากันก็มีแล้วลูกค้าประจำฟ้าก็เยอะฟ้าว่าเราขายดีแน่นอนค่ะ
แต่ผมเสียดายเงินน่ะ ไม่อยากถอนเงินเก็บออกมาเลย
อืม เอาเงินส่วนตัวฟ้าก่อนก็ได้ค่ะ เราทำร้านก็ไม่ต้องหรูมากเน้นนั่งสบายแอร์เย็นๆอาหารอร่อยขนมอร่อยๆก็พอ
หรือว่า เราไปกู้เงินธนาคารดี
จะกู้ทำไมอะคะใช้เงินส่วนตัวฟ้าดีแล้วจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแพงๆให้ธนาคารด้วย เชื่อฟ้านะคะ ลองดูสักครั้ง
ไหนคุณบอกว่าเอาแต่กระเป๋ามา
อย่าบ่นหน่อยเลย คุณไม่เห็นเหรอว่าเพื่อนๆคุณชมฉันว่ารสนิยมดีอะ
เออชัย ว่ายังไงอ่ะ ได้ ยังไงก็เตรียมข้อมูลไว้ผมด้วยละกัน เรากลับกันเถอะฟาง พอดีผมมีประชุมออนไลน์อะ บริษัทนี้ใช้งานผมโคตรหนักเลย
แต่เขาก็ให้เงินคุณดีไม่ใช่หรอ คุณทำไปก่อนนะที่เรารวย กินดีอยู่ดีทุกวันนี้ก็เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่หรอ
ผมนะสู้ แต่บางครั้งผมก็เหนื่อยอะ
เหนื่อยคุณก็ต้องทนสิคะอย่าบ่นเลยนะ
คุณอย่าลืมทำประกันให้ผมด้วยละกัน ถ้าเกิดว่าผมทรุดไป ผมจะได้มีเงินนะ
ไร้สาระ ทำไมต้องเอาเงินไปจ่ายประกันอะไรแบบนั้นด้วย ไม่ทำให้โง่หรอก
โอเค Thank you bye ฟัง นี่คุณจะไปไหนแต่เช้าอ่ะ
ฉันจะออกไปเที่ยวอ่ะ นี่คุณยังไม่ได้นอนเลยเหรอ
ใช่ ผมประชุมงานกับบริษัทที่อเมริกาทั้งคืนเลยอะ
งั้นก็ไปอาบน้ำนอนได้แล้ว
ผมยังนอนไม่ได้หรอก เพราะว่าผมมีประชุมงานกับบริษัทอีกทีตอน9 โมงเช้าอ่ะ
คุณก็รีบไปอาบน้ำสิคะ คุณเป็นอะไรอ่ะนะ
มันไม่ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยฟาง
นะ
ฟาง ฟาง ผมมองไม่เห็นเลยอะ ช่วยผมด้วยฟาง ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
ฟังอยู่นี่ฟังอยู่นี่
ฟาง ฟาง
ฮะ
คุณช่วยผมนะฟาง ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ฟาง
นัทคุณต้องไปโรงพยาบาลอ่ะ เดี๋ยวฟางพาคุณไปโรงพยาบาลนะ
ช่วยผมด้วยนะฟาง
ฟังอยู่นี่ฟังอยู่นี่
ฟาง
นัทจับฟางไว้นะ
ดีนะที่ผมเชื่อคุณ ปรับปรุงร้านให้มีโซนห้องแอร์เพิ่ม ลูกค้าเข้ามาเพิ่มเยอะเลย
<laughs> ตอนเนี้ยคุณมีรายได้เหมือนเพื่อนคุณแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขา ร้านเราก็ไม่ต้องเช่า แค่เราต้องขยันแล้วก็อดออม เราก็มีรายได้เหมือนคนอื่นๆได้เหมือนกัน
พูดถึงไอ้นัทแล้วก็คิดถึงมันจัง ไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายเดือนแล้ว
อืม งั้นวันนี้เราไปหานัดกันดีไหมคะ
อ้าว ฟางจะไปไหนอะ
นัดไม่สบายอะค่ะ ต้องผ่าตัดตาด่วนอะนี่ฟางก็กลับมาเอาเอกสารสำคัญของนัดอะค่ะ หมอบอกว่า ดีนะคะที่มาหาหมอทันเวลา แต่ก็ไม่รู้ว่าการมองเห็นของนัดจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
ตายจริง เกิดจากอะไรอะคะ
นัดเขาทำงานดึกไม่ค่อยได้พักหรอกค่ะ เงินเดือนเยอะก็จริงนะคะแต่ก็เครียดอะ เราเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่อ่ะ
นัดทำประกันไว้ไม่ใช่เหรอครับ คราวก่อนที่เจอมันบอกว่ามันจะทำอะ
เขาบอกว่าให้ฉันทำให้อ่ะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ทำอ่ะ ฉันมัวแต่เอาเงินไปใช้หมดอ่ะ
ตายจริง
ฉันไม่คิดเลยว่านัดเขาจะป่วยอีกอ่ะ มันต้องใช้เงินรักษาตัวนัดก็ไปทำงานไม่ได้อ่ะ ฉันไม่รู้ว่าถ้าไปทำงานไม่ได้แบบนี้จะโดนไล่ออกหรือเปล่าอ่ะ
คุณฟางคะ คุณฟางอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ
ฉันผิดเองอ่ะ ที่ฉันไปหลงเพลิดเพลินกับสังคมจอมปลอมอ่ะ ฉันไม่ได้คิดวางแผนการเงินไม่ได้คิดให้มันรอบคอบแล้วก็ไม่ได้วางแผนไว้ว่าวันหนึ่งจะตกงาน เราไม่มีเงินใช้
อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท ถ้าไม่อยากลำบาก ต้องวางแผนอนาคตให้ดี อย่ามีเงินให้เก็บมากกว่าใช้ แล้วบั้นปลายชีวิตจะไม่ลำบาก ไม่รู้จะนัดไปทำไมเนี่ย นี่ก็ ไอหมอเอาใหม่ ไอหมอพวกนี้ชอบเก็บเงินแพงๆ
หมอบอกว่าดีนะคะที่มาหาหมอทันน่ะ อะไรอ่ะ
โอเคแดดมาพอดีผิวหายไปเลย
เออ